ถ้าบ้านใครหลังพิงทิศดีๆพยายามนำลมจากหลังบ้านเข้าบ้านให้ได้ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย
แม่ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ย ผมมีที่หนึ่งทำเลดี อยู่ที่อำเภอบางคนที แต่เดี๋ยวผมแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักคุณมิกก่อนครับ เป็นผู้ที่ดูแลประสานงานเกี่ยวกับณ ทีธารา
ครับผม
เราเรียกว่าอะไรครับณทีธาราเป็น
เป็นนาทีธาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทครับผม
ริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ
ใช่ครับผม
เมื่อมาถึง เราต้องเช็คก่อนว่าอันดับแรกคือ ถนนเส้นนี้ถ้าเราไปสุดไปถึงไหนครับ
ถ้าตรงนี้ขับเลยไปเรื่อยๆเนี่ยจะไปถึงราชบุรีเลยครับ
ครับ ราชบุรีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เรามาจากตลาดอัมพวา
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะตลาดน้ำอัมพวา ท่านผู้ชมคิดไหมครับว่าข้างหน้านั้นก็เป็นที่เขา แล้วทำไว้เพื่อจอดรถ และมีถนนตัดผ่านนะฮะแปลว่าตรงนี้เป็นทำเลเดียวกัน เป็นด้านหน้าของโรงแรมนะฮะพอเราดูทิศทางตรงนี้นะครับข้างหลังมันตะวันออกเฉียงเหนือ นะส่วนข้างหน้าคือตะวันตกเฉียงใต้ ของทุกอย่างมันต้องผ่ากลางนะครับท่านผู้ชมมองดูทะลุครับ เนี่ยที่เนี่ยวางออกเป็นสองข้างนะครับแต่ไม่แยกเพราะมีหลังคาคลุมจำได้ไหมครับถ้าผมบอกว่ามีตัวผ่ากลางแล้วเราเดินทะลุไปเนี่ยแสดงว่าที่นี่จะแบ่งเป็นสองกลุ่มแต่เปล่าครับที่นี่มีจุดดึงดูดจากข้างหน้า สู่ข้างหลัง ซึ่งจะมีบรรยากาศดีหนึ่งนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับ พอเราขับรถมาตรงนี้เรือนตรงนี้ใครจะมองเป็นภาพ หลังนก ผมก็ไม่ว่า แต่ผมมองเป็น เงินจีนอ่ะ เขาเรียกอ่วงป้อฮะไอ้เนี่ยทำเลตรงเนี้ยสวยและดี อันนี้ทำไว้ทำอะไรครับ
อันนี้ตรงนี้จะเป็น shop ขายสินค้าท้องถิ่นของเรานะครับ
อ๋อของฝาก
ใช่ครับผม
ของฝาก เอาละมาพับมุมนี้นะครับ มองไปเนี่ยมีน้ำเยอะเลยครับ มีน้ำเยอะ แปลว่า เราดึงน้ำให้เป็นชื่อธาราก่อน
ใช่ครับผม
เอาโอเคครับ เวลาเราเข้านะครับ เราเข้าไปผมอยากจะเดินไปฝั่งซ้าย เพราะอยากจะดูตำแหน่งตะวันตก เพราะตะวันตกคือหลังจากพระอาทิตย์ตกดินคนพักผ่อน วางมุมห้องไว้บ้างหรือเปล่า ไปตรงนี้หน่อยครับ ตัวนี้ลูกค้าเข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้ครับผม
ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับ
ใช่ครับ เป็น reception
จากข้างหน้าพาดไปรถวิ่งพับเข้าส่ง แปลว่าลานโล่งข้างหน้าเยอะ
ใช่
แสดงว่าเจ้าของที่ตรงนี้ เป็นคนใจกว้าง หนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเป็นคนใจแคบจะสร้างติดถนนเลย ลำบากมาก แต่เนี้ยเขายอมเสียนี้ที่ดึงเข้ามาเยอะ อันนี้ผมชอบ ฝั่งนี้เราก็สามารถจอดรถได้ อันนี้ไปไหนครับ
อันนี้จะไปออฟฟิศด้านล่างครับ
อ๋อ นี่มีออฟฟิศด้านล่าง ไม่ไปครับ เราจะดูที่พัก นี่ครับ โอ้นี่คุณดึงน้ำมาจากไหนอะเนี่ย
อันนี้จะเป็น
ครับ
น้ำจากแม่น้ำแม่กลองครับ
อ๋อ นี่ดึงน้ำจากแม่น้ำแม่กลองเลยครับ
ใช่ครับ
วิ่งอย่างนี้ครับ และตรงนี้เป็นห้องพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้องพัก มีลานโล่งรับน้ำดึงน้ำจากแม่กลอง โอ้โห นี่วางแผนสวยมากครับ อ่ะ ไปต่อ ดูข้างหลังแล้ว เราไปเดินดูข้างหน้า
ได้ครับ
ว่าห้องเป็นยังไง แหมชอบเลยครับ จากฝั่งตะวันตก เข้าสู่เหมือน ดวงอาทิตย์ตกดินนะ เราซอฟๆค่อยๆมืดลงมืดลงนะ มาฝั่งเหนือครับ นี่
ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักโซนวิลล่าของเราอะนะครับ
ครับ
จะเป็นเราเรียกว่าวิลล่าเทเลส ห้องเนี้ยจะมีทั้งหมดอยู่10หลังนะครับ จะหันหน้าเข้าสองฝั่ง
ครับ
ก็คือจะเป็นฝั่งแม่น้ำที่เมื่อกี้ อาจารย์ธนากรเห็นเนาะ
ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะหันหน้าเข้าสวนกล้วย
รูปแบบเป็นกลมหมดแล้วก็มีเหมือนกับ อะไรหมวกของคนเวียดนาม
อ่า
ปักอยู่บนหลังคาหมดนะครับ ตรงนี้กลมพับ อันนี้ประตูเข้าทางไหนล่ะครับ
ประตูจะเข้าด้านนี้ครับผม
อ๋อไม่ได้เข้าจากนี่
ใช่ครับผม
แต่เข้าตรงนี้แปลว่าเราเดินผ่านน้ำก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทั้งหมดที่วิ่งเนี่ยทั้งหมดเลย เดี๋ยว ขอเดินดูด้านหน้าสักนิดนึงครับ
ได้ครับ
ตรงนี้เป็นแผงซ้ายขวา เราทำถนนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ แหมมันมีชีวิตนะ
ครับผม
มันมีชีวิตมีสวนให้อีก ทำอย่างนี้ไม่เสียดายพื้นที่เหรอ
อ๋อเพราะว่าเรา
ครับ
ตามชื่อเลยครับโรงแรมณที่เนี้ยหมายถึงณสถานที่
ครับ
ส่วนคำว่า tree เนี่ยหมายถึงต้นไม้แล้วก็ธาราหมายถึงสายน้ำ
อืม อืม
ฉะนั้นเราอยากให้คนที่เข้ามาพักกับเราเนี่ยรู้สึกได้บรรยากาศของต้นไม้และสายน้ำจริง
ครับสมัยที่เนี่ยอย่างเนี้ยสมัยเนี้ยที่อย่างเนี้ยมันหายากพอหายากแล้วเรามาสร้างเว้นอีก ผมว่าถ้าว่าเป็นการค้าของคนสมัยนี้ที่ไม่เอาใจไปสู่ผู้พักนะจะรู้สึกว่าเฮ้ย แซมแซมนี่เราได้อีกตั้ง 3-4 ห้อง รู้ไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราเดินตัดไปทางนี้ครับ เราเริ่มบรรยากาศเข้ามาจากตะวันตก ตกเฉียงเหนือ แล้วมาเข้าเหนือแล้วครับ เหนือแล้วจะต่อไปเดินทางตะวันออกท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมวันนี้ ผมค่อนข้างพาเดินหน่อยนะครับ แต่ขอหยุดตรงนี้แล้วเดินเข้า บ้านหลังนี้ นะฮะครับ ฝั่งนี้ฝั่งน้ำเห็นไหมครับโอ้โห บรรยากาศสวยมากนะฮะแล้วมองทะลุไปนี่คือตัวโรงแรมข้างในยังไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้ฮะ
ใช่ครับของเราจะมี2โซนจะเป็นโซนวิลล่ากับโซนตึกครับ
ครับ ตรงนี้โซนตึกแปลว่ามีห้องประชุมมีอะไรต่อมีอะไรเยอะ และสะพานนี้มันเชื่อมนะ เชื่อมในตรงนี้จะไปทางไหนอะ
อันนี้จะเดินลงมาตรงกิจกรรม ลานกิจกรรมติดริมแม่น้ำครับผม
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วท่านผู้ชมไปเหอะแหมติด
เชิญครับ
แม่น้ำอย่างนี้หายากมาก เดินก็เพลินนะ
ครับ
ครับมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอเนี้ยการ จัดรูปแบบเนี้ย มีซินแสฮวงจุ้ยมาดูไหม
มีครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาถึง สอดคล้องแล้ววางมุมนะครับผมสังเกตทุกอย่างต้องมีน้ำมันจะมีโจทย์อยู่อย่างหนึ่งสำหรับการดูฮวงจุ้ยเวลาเราอยู่ติดแม่น้ำใหญ่ เราต้องดึงน้ำแม่น้ำใหญ่เข้ามาให้ได้ ถ้าเราดึงเข้าไม่ได้แปลว่าแม่น้ำใหญ่นั้นไม่มาช่วยเราเลย
อืม
เขาเรียกว่ากระแสดังนั้นการที่มีน้ำและดึงช่องเล็กๆมาตรงนี้ครับนะฮะตรงนี้ที่เราทะลุจากนี่ครับ ทีนี้ จากนี้ไปบรรยากาศท่านผู้ชมเดินตามผมแล้วคุณคิดไม่ถึงว่าที่ตรงนี้เขาปล่อยโล่งเยอะมากสำหรับไว้จัดอะไรฮะ
ตรงนี้ก็คือจัดกิจกรรมครับแล้วก็ให้ผู้ที่เข้าพักมาวันธรรมดาเนี่ยได้มามีกิจกรรมมาถ่ายรูปกันนะครับผมรวมไปถึงทำบุญตักบาตรช่วงเช้าที่ริมแม่น้ำด้วย
ครับ เอาเหรอมีพระมาทางเรือเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหมันสุดยอดมากมาทางนี้ครับเราเข้าสู่ตำแหน่งตะวันออกเฉียงเหนือแล้วครับแม่วนไปวนมาตรงนี้ลานกลมๆทำอะไรครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีงานกิจกรรมอะครับเราจะจัดเป็นเวทีคอนเสิร์ตครับผม
อ๋อเป็นคนดูตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะเวทีตรง ไม่มีใครรู้เลยอ้าวมีเรือด้วยเวลาพระมาตอนเช้าน่ะ
ครับ
เขาจะมา
มาทางเรือครับพายเรือมา
ทางเรือนี่เป็นพระวัดไหนฮะ หรือทั่วไปฮะ
จะเป็นวัดใกล้ๆใช่ครับ
ครับ
จะมีอยู่สองวัดที่มาพายเรือมา
คือตำแหน่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตที่ผมเดินลงจากข้างหน้าแล้วกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ลมจากแม่น้ำตรงนี้มันจะพุ่งผ่านไปทะลุอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะนี่เขาเรียกว่าใช้ทั้งลม ดึงทั้งบรรยากาศทะลุ ผมไม่รู้จะติฮวงจุ้ยที่นี่ยังไงดี
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ <laughs> ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยอีกอย่างแต่เป็นอย่างนี้มันชี้ชวนเรามาอยู่มาพักแล้วรู้สึกว่า หนึ่งอากาศบริสุทธิ์ถูกไหมฮะสองสงบร่มเย็นและการวางเนี่ยออกแบบไม่เป็นห้องแถวเลย แล้วห้องข้างบนเนี่ยเป็นแบบโรงแรมป่ะครับ
ใช่ครับจะเป็นแบบ แบบบนตึกเป็นห้องเป็นห้องแล้วก็มีหลาย room type ด้วยครับกับ
อ๋อ
ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับฉะนั้นทำเลที่นี่ต้องบอกว่าเยี่ยมยอดนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาพักผ่อนผมแนะนำเลยอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวบางคนที สวัสดีครับขอต้อนรับไลฟ์สดกับผมธนากร ตันอาวัชนการ ในวันพฤหัสที่ 9 เดือน 9 วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับเลขที่เป็นมงคลเขาเรียกว่าตอนนี้คงจะช้อปปิ้งกันมันน่าดูนะครับ <laughs> ซื้อของกันแหลกลานนะครับในยุคนี้นะครับก็เป็นจังหวะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัส เป็นวันลิง นะ แล้วอยู่ในเดือนธาตุทอง เต็มที่เลยครับ เดือนกันยาซิงอิ่วสุก เดือนกันยาเป็นกลางเป็นต้นของธาตุทองที่มีกำลัง บุคคลที่เป็นธาตุไม้ เดือนนี้บอบบาง ถูกตัดถูกโค่นที่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ วันนี้เราคงเห็นแล้วมีการโค่นตัดขาแล้วร่วงขึ้นมาทันทีก็เป็นไปได้ ดังนั้นเดือนนี้ท่านธาตุไม้ต้องระวังนะครับ แต่คนที่จะมีโชค ธาตุไฟแข็งแรง จะมีโอกาสการเงินเข้า ส่วนคนธาตุทองก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมหุ้นมาสนับสนุน ธาตุน้ำมีความคิดความอ่านพลิกแพลงแล้วดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนั่นผมบรรยายกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของธาตุ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าคุณเป็นคนธาตุอะไร คนที่เป็น member ผมแล้วก็จะรู้ว่าจะเป็นธาตุอะไร แต่วันนี้ตอนต้นรายการคุณดูร้าน ไม่ใช่ร้านเลยครับ มันเป็นรีสอร์ท Riverside Resort หรือเป็นณทรี ธารา นะครับที่ตรงนี้เป็นต้นไม้และเป็นน้ำ คุณสังเกตบรรยากาศที่ผมดูและผมเอาทิศทาง มาสรุปให้ดูยืนดูอยู่นิดหนึ่ง ตรงที่ว่าเอาละเรือนข้างหน้าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร เรือนข้างหน้านี้เป็นรูปคล้ายๆอ่วงป้ออ่วงป้อคืออย่างนี้ครับเนี่ยครับ เป็นเงินจีน เป็นเงินจีนอย่างนี้คืออ่วงป้อ เป็นรูปลักษณะ การเงินผมจะมองอย่างนี้นะครับบางท่านมองเป็นตัวอย่างอื่นแต่ผมจะมองในสไตล์ของฮวงจุ้ยความเป็นมงคล ความเป็นเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้ามาจุดตรงนี้เป็นจุดเบรก บางท่านขับรถผ่านไป ไม่นึกจะมาพักผ่อนแต่แวะซื้อกาแฟ ซื้อของฝากของขวัญที่จะเดินทางไปราชบุรี ผ่านคือพักผ่านที่เมื่อคืนพักที่ อัมพวาพอมาผ่านปั๊บจำได้ที่นี่กับบางคนทีกับอัมพวาใกล้กันนิดเดียวเมื่อคืนถ้าฉันพักที่นี่ก็ดี ไปดูหิ่งห้อยอัมพวาแล้วมานอนที่นี่ คุณสังเกตนะครับบรรยากาศเมื่อตอนที่ผมเข้าไปผมพูดว่าที่นี่ นั่งตำแหน่งตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศอีสาน ทิศประเทศจีน พลังยุคนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2547 จีนมีพลังมาก เมื่อจีนมีพลังมากกระแสลมที่ไหลมาทางพลังทิศของประเทศจีน เราดูเมืองไทยเลยครับ สมัยก่อนเราบอกคนใต้เนี่ยรวยที่สุด เป็นเสียเจ้าของสวนยางเท่าแก่ค้ายางเตี่ยผมก็ซื้อยางนะผมก็ลูกๆเท่าแก่นะครับในยุคนั้นนะครับแต่ยุคนี้คนอีสานกลับรวยกว่า แล้วคนอีสานก็ปลูกยางพาราได้ด้วย คุณจะไม่คุณดูแม้แต่ตลก ดูเสียมัมดิครับเสียมัมเสียเท่งล้วนแล้วแต่มาโซนทั้งนั้นครับนั่นคือเป็นความรวยและกระแสที่มาทิศเนี่ยครับที่สู่ทิศบ้านเนี่ยมันเป็นกระแสดีแต่ ที่นี่เขาข้างหลังนะ อยู่กระแสที่ดี เหมือนบ้านบางคนเนี่ยหลังไปพิงตะวันออก เฉียงเหนือ ไปพิงทิศที่ดีนะเพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครหลังพิงทิศที่ดีพยายามนำลมจากหลังบ้านเข้าบ้านให้ได้ นะเราก็จะเห็นว่าเขาสร้างอ่ะคุณยืนอยู่หน้าประตูจากทางรถเข้าไปมองทะลุไปผ่ากลางเลยเขาสร้างสองตึกเนี่ยแบ่งเป็นช่องให้มองเห็น แม่น้ำแม่กลองที่ไหลผ่านอยู่ข้างหลัง นะฮะแล้วที่นี่เป็นคนใจกว้างดังที่ผมพูด เวลาเราดูฮวงจุ้ยสถานที่ใหญ่ๆนักศึกษาวิชาฮวงจุ้ยทั้งหลายคงต้องจดจำเอาไว้ เราไปดูปั๊บ ดูหนึ่งที่ต่ำกับที่สูงที่กว้างกับที่แคบ นะ เอาที่ต่ำกับที่สูงก่อนที่ต่ำคือกระแสน้ำที่ฝนตกจากข้างบนแล้วค่อยๆไหลลงไปในแม่น้ำ เพราะฉะนั้น ที่น้ำที่ไหลคดไปคดมาเนี่ยคุณตัดเป็นทางน้ำให้หมด ตัดทางน้ำก่อนเพราะกระแสน้ำคือการเงินลมก็คือการเงิน เมื่อน้ำขึ้นน้ำมันจะไหลตามที่มันไหลขึ้นไหลลง ไปแปลว่าทางน้ำเข้ามาแล้วก็จัดวางห้องแต่ละห้องแต่ละจุด นะผมมองอย่างนี้นะครับ ที่นี่ผมไม่ได้ไปจัดฮวงจุ้ยแต่ผมไปแล้วผมไปสัมผัสผมถึงรู้ว่า คนที่เลือกวางแต่ละจุด เขาเข้าใจธรรมชาติ ท่านผู้ชมหรือนักศึกษาวิชาฮวงจุ้ยครับ ธรรมชาติที่เรามองเห็นด้วยสายตา ยิ่งใหญ่กว่าเข็มทิศที่เราไปวาง จำไว้นะครับ น้ำมันจะต้องไหลตามกระแสไปแน่นอน ฝนตกเมื่อไหร่ก็จะไหล แล้วน้ำขึ้นเมื่อไหร่มันก็จะไหลขึ้นตามย้อนไปย้อนมานี่คือทางเดินของโชคลาภของการเงิน มันเป็นแม่น้ำ ส่วนตลิ่งคือภูเขา เราก็มาจัดวางจัดวางจัดวางพับ ที่ผมชี้บอกอ้าวผมไม่เห็นประตูเข้าเลยเขาให้เดินอ้อมไปเข้าทางกระแสน้ำ อันนี้ความหมายเขาไม่ใช่ว่าเขาสร้างเพื่อขาย เขาให้คนมาอยู่พัก แล้วมาพักที่เขา มีความสุขความเจริญ กินอิ่มนอนหลับ คิดอะไรก็สมหวัง ส่วนสถานที่ที่เป็นเนินสูงใหญ่ เขาสร้างเป็นโรงแรมใหญ่ เป็นห้องพักเยอะๆเพื่อจะรับงานสังสรรค์งานอะไรต่อมีอะไรแล้วลานที่ใกล้แม่น้ำทำโล่งมาก นั้นสำหรับคนขี้เหนียวคนใจแคบทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะ ที่ตรงนั้นเขาสร้างได้แค่10กว่าหลังนิดหน่อยถ้าเป็นคนอื่นคงซัดเข้าไปละ20หลังแน่นอนอันนี้คือบรรยากาศง่ายๆผมเลยบอกว่า คุณสังเกตกระแสน้ำแม่น้ำแม่กลองเนี่ยครับ กับอะไรครับกับทางน้ำ ของดำเนินสะดวกใกล้เคียงกัน สมัยก่อนไปดำเนินสะดวก เราต้องมาทางเรือ คลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5สมัยนี้ น้อยแล้วครับ มาทางรถหมด นะบ้านที่อยู่แถวนั้น ก็จะเปิดประตู2บาน บานหนึ่งข้างหน้าบานหนึ่งข้างหลัง ข้างหลังคือกลายเป็นแม่น้ำเมื่อก่อนเป็นข้างหน้านะครับจะมีลานโล่งรับแขกแต่ไม่ได้มีใครมาแล้ววันนี้ขับรถยนต์หมด มาจากข้างหลังเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยแต่ละแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีสลับปรับเปลี่ยนกัน ผมก็เลยพอจำขึ้นได้ว่านาทีธาราเนี่ย หมดโควิดเมื่อไหร่หรือเบาลง จะขอไปนอนพักผ่อนเพื่อซึมซับ เอาบรรยากาศเอาความเป็นโรแมนติก ฟื้นคืนขึ้นมาหน่อยเพราะช่วงนี้พักอยู่กับบ้านนะฮะ ก็ เลือกที่จะทำเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ